สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมายก็อยู่ที่ Mersi Clinic สาขาสุขุมวิท สามสิบเก้า นะคะ ที่มายเลือกมาใช้บริการที่นี่นะคะ เพราะว่าได้แอบไปรู้จักเพจมานะคะ ทุกคนที่นี่ luxury มากก็จะมีห้อง วี ไอ พี ด้วย แล้วก็ใครนะคะที่มารอเพื่อนสามารถชงกาแฟได้มี snack ให้ทานด้วยนะคะ อร่อยค่ะทุกคนสดชื่นมาก
วันนี้น้องไมค์จองมาเป็นตัวโปรโมชั่นไดโอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันจะเย็นแล้วก็ถนอมผิวในส่วนของการกำจัดขนก็ค่อนข้าง work ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะทุกคนจะเป็นยังไงมาดูกันนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดทำความสะอาดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปลงเป็นเจลเย็นนะคะ
ค่ะ
เจลจะช่วยลดการระคายเคืองก่อนเลเซอร์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลเซอร์เลยนะคะ ถ้าร้อนเกินไปแจ้งได้เลยนะคะ
ตอนนี้โอเคมากเลยค่ะ ไม่ไม่รู้สึกแสบร้อนหรือว่าแบบระคายเคืองอะไรเลย เคยทำมามันจะ เนี่ยถ้าเขาลงปุ๊บแล้วหนูจะรู้สึกเหมือนกับแสงทั้งหมดอยู่ในตัวหนูอะ เหมือนสาดแสงมาแล้วมันก็แสบตามรูขุมขนอะคันๆบอกไม่ถูกอะมันแตกต่างอะหนูชอบตัวนี้มากกว่า ไม่ไม่ร้อนจริงๆค่ะ ไม่ร้อนเลยอะมันชิลมากๆ เอาจริงรู้แค่ว่ามันแบบลึกถึงโคนใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะนุ่มด้วย ชอบชอบผิวสัมผัสตอนนี้มากๆค่ะ มาอยากแนะนำสำหรับสาวๆที่มีปัญหาวงแขนคล้ำไม่มั่นใจ เป็นตุ่มหนังไก่หรือว่าขนหนาดกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาลองทำสักครั้งนะคะทุกคน เราจะได้โชว์วงแขนอย่างมั่นใจอ่ะเวลาใส่สายเดี่ยวเกาะอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ทุกคนรับรองประทับใจแน่นอนค่ะ